วันก่อนนะครับ มีพี่ท่านหนึ่ง ส่งเครื่องราง ของหลวงพ่อสาครนะครับ มาให้ตีราคานะครับ ก็คือแพะฐานเงิน ผมก็ตีกลับไปประมาณ แปดพัน นะครับ ซื้อได้ประมาณ แปดพัน เพราะปัจจุบันขายได้ไม่เกินไม่ข้ามหมื่นนะครับ แพะฐานเงินเนี่ย แต่ว่าพี่ท่านนี้เขาซื้อมาประมาณสัก หมื่นห้าพัน ก็เลย ราคาจบกันไม่ได้นะครับ หมื่นห้าพัน เนี่ยก็จะเป็นราคาเก่าๆช่วงพีคๆนะครับ บางคนอ่ะเคยซื้อตอนตัวละ สองหมื่น ก็มีนะครับ แพะฐานเงินนะครับ จะออกในปี ห้าห้า แบบนี้นะครับ สร้างไม่เยอะนะครับ สร้าง หนึ่งร้อย ตัว รันหมายเลขทุกองค์นะครับ หมายเลขก็จะอยู่ตรงกลางนะครับ องค์เนี้ยนะครับ จะเป็นหมายเลขแปด พุทธศิลป์นะครับ ก็อันนี้จะต้องจดจำกันเอาเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโดยรวมนะครับ พุทธศิลป์ของแพะรุ่นสองนะครับ สำหรับใต้ฐานนะครับ ก็จะมีจานอยู่สี่ตัวด้วยกันนะครับ อันนี้ก็จะพอเห็นบ้างนะครับ จะเห็นอยู่ประมาณสักสองตัวนะครับ แต่จริงๆใต้ฐานน่ะ นะครับ บริเวณนี้ก็จะจานทั้งหมดสี่ตัวด้วยกัน ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ สำหรับแพะฐานเงินที่น่าเล่นหาและสะสมนะครับ สำหรับเครื่องรางของสายหลวงพ่อสาครนะครับ มีโอกาสก็หาเก็บไว้บ้างครับ ช่วงนี้ไม่ข้ามหมื่นนะครับ หรือถ้าเกิดใครอยากได้จริงๆหมื่นต้นๆ ผมว่าน่าจะมีคนออก นะสวยงามนะครับ เป็นเครื่องรางที่ผมว่า น่าใช้นะครับ สำหรับแพะเนี่ยก็จะมีรุ่นหนึ่งรุ่นสองนะครับ รุ่นหนึ่งออกในปีห้าสี่ รุ่นสองนะครับ แบบเนี้ยรุ่นสองออกในปีห้าห้า เนี่ยรันเลขนะครับ รันเลขก็เล่นง่ายจบง่ายครับ สำหรับปัจจุบันนะครับ เล่นหากันอยู่ไม่ข้ามหมื่นนะครับ สำหรับแพะรุ่นนี้ครับ ใครมีก็ส่งขายได้นะครับ